เฮ้ยอาต้องเล่นด่านนี้ก่อนวะ
เฮ้ยอันนี้ด่านใหม่เหรอพี่
มันต้องเล่นด่านนี้ก่อน วิ่งก่อน
โอ้โห
มันต้องเล่นด่านนี้ก่อนก่อนไป้ด่านใหม่โอ้ย
เอาอีกแล ว
โอ้ยติดติดติด
แบบ ไฟแดงนะพี่ตังไฟแดงปะ
ไฟแดงไฟแดงไฟเอ็กซิกเอ็กซิกไปเอ็กซิก อ่ะวิ่งตามหลังพี่อยู่ปะเนี่ย
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ ทำไมบ้านมันสวยจังวะ
สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ
อุ้ยอ่ะปิดประตูปิดประตู
นี่คือ
กดไลค์อ่ะ
ปิดเลยพี่ปิดเลย
โอ้โหสวัสดีครับผมมาอ้าวดัซซี่ปาปิก้าไอ้หนูนานี่ว่ะ
นั่นแหละ
เฮ้ยอาร์มหาของ
มันจะเปิดประตูออกมาปะ
กดอะไรนะกดอะไรเปิดไฟนะ เปิดไฟฉายกดอะไรนะ
กด F กด T พี่กด T กด T
โอเคโอเคเฮ้ยมันเดี๋ยวมันเปิดประตูเข้ามาได้นะอย่าลืมนะ
เออว่าเราต้องรีบเราต้องรีบหานี่ใช่ไหม
ใช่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 หาการ์ด ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งเข้ามา
ชาร์จ
มันมีเสียงติ๊ดๆอะไรด้วยวะ หรือว่ากดได้เลยวะ
เสียงตรงประตูเลย
อ๋อไม่ได้ต้องหาคีย์การ์ดสีน้ำเงิน
ใช่เหรอ
เจอปะเจอปะ
มาเลยยังไม่เจอเลยอะ
อุ้ย
แวร์
ขอบคุณส้มฮะ ซาวดังจังวะ
ไม่เจอ
โอ้ย
ผมลืมครับไม่น่าส่งใจส้ม
ลืมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแก้ซาวก่อน วันนั้นปรับไว้ดังอะเดี๋ยวเพราะว่า ไป ไปเล่นในเกมแล้วนะเลยปรับซาวไว้ดัง
ไม่รู้นึงนะพี่
เจอปะ
นึงพี่ผมปรับไปเนี่ย
เฮ้ยอาเหมือนมันมาแล้ววะ
ว้า
เฮ้ยบ้าเอ้ย
เอ้ยเอาพี่สต็อปก่อนได้ปะเออต้องวิ่งว่ะ
ต้องวิ่งตอบไม่ได้ อย่าไปเข้าห้องนั้นก่อน
โอ้นั้นกัน เอ้าไม่ใช่พี่แต่กลับไปพี่
เฮ้ย สวยแล้ว
อุ้ยเสียงเสียง
อุ้ยอาบตามมาติดอาบเข้าไปเลี้ยวขวา เข้าไปเลี้ยวขวา
ขวา ขวาไหนพี่
นี่นี่นี่
ชื่อไหน
ขวาตะกี้ไง
โอเคโอเคเจอละ พี่เพิ่งปิดประตูนะ
วิ่งมา เออเออเออ
พี่วิ่งตามหลังผมมาวิ่งตามหลังผมมาพี่
เออมึงเข้ามาดิ
พี่พี่อย่าเพิ่งไกลละไกลละ ปิดเลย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 พี่
โอ้ย แม่งเอ้ย
โอเคเจอละเจอละพี่
ไปเลยไปเลย
ไป
ไปเลย
ทำเราพ้นได้มันตามเราไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ไม่พอเปิดอันนี้ประตูหลังจะเปิดทันที
โอเคอ๋อ
ลุ้นตาหลุด
หลุนตาหลุดตักตี้มาปะ
ดีลุง
ดีครับน้องมิ้ว
เฮ้ย
นี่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 
พี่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  ข้างหลังผม
ตรงตรงยาวตรงยาวตรงยาว
หนมพร
นี่นี่นี่
ไม่ได้ซื้องบหมด
เฮ้ย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่ ไกลแล้ว
แอดแตงตี้สวัสดีครับ
เร็ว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 
ไกลแล้ว
ตรงก็ตรงตรงตรง
ข้างหลังผมเลย
เอ้ยทางนี้
พี่ผมตายเนี่ยผมตายแน่เลยผมตายแน่เลยพี่ผมตายแน่เลย
อย่าเพิ่งตาย
โอ้ผมตายแน่พี่ผมตายแน่
ตายทางนี้โอ้โหมันไกลจังวะ
แอดนัทซี่ปาปิก้าดีงับพี่
พี่ผมตายแน่ผมตายแน่
อย่าตายวิ่งมา
ผมตายแน่
วิ่งมา
อย่าเบียดกันพี่
วิ่งมา
พี่อย่าเบียด
วิ่งมาวิ่งมา
พี่
พ่อผมชื่อบัวครับ บัวแปนแอนป๊อปฮ่าฮ่า
ผมตายแล้วพี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮ่านัทซี่ปาปิก้า
พี่อย่ามาพี่
ไอ้เหี้ยใครล็อกคีย์บอร์ดวะ
ล็อกคีย์บอร์ดสิบ ดีค่ะ
พี่เอ้ย เอา
ทำตัว
พี่
โดนล็อกคีย์บอร์ดไอ้เหี้ย
เอาแล้วผมอยู่คนเดียวเหรอ
เออดิไอ้หาการ์ดเลยพี่ดูอยู่ตอนนี้พี่มอนิเตอร์อาร์มอยู่
เหี้ย โอ้โห
โอ้ย
ใครทำครับ
ใครทำอ่ะดัตตี้อ่ะ
จบ
โอ้
เอา
หาการ์ดเลยหาการ์ดพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ มันต้องผ่านไปให้ได้ดิ อีกไอ้เคสเดียวผ่านแล้ว
การ์ดสีอะไรพี่สีฟ้าปะ
การ์ดสีฟ้าการ์ดสีฟ้า
ทำดีพี่
โอ้โหแล้วห้องโคตรใหญ่
ทำ ทำดีพี่
ห้องยังใหญ่
เฮ้ยมันต้องได้ดิวะ มันยังไม่เข้ามาหรอกมันทิ้งเวลาเยอะอยู่ ยังไม่เจอยังไม่เจอพี่ช่วยดูอยู่เนี่ยยังไม่เห็น
ผมตายแน่เลยอะ
ยังไม่มาหรอก
การ์ดไหนอะ
เกือบแต่ได้แค่เกือบ
นานนาน นานเอ้ยนั่นไงจะกี่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลงแมปโคตรมืดเลย
มืดจริงแล้วภาพมันสวยอะ <laughs> น่ากลัว
เออ
เกือบแต่ได้แค่เกือบ โหถ้าเกิดตะเกียบส่งมาแบบตอนเข้าห้องมาแล้วอะเออว่าไปอย่าง
โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่เจอเลยเหรอ
เออ
อุ้ยเสียงเหมือนเปิดประตูนะ <laughs> วิ่งวนได้มันวิ่งวนได้ถ้าเกิดมันเปิดประตูมันวิ่งวนอุ้ย
พี่พี่ อย่าเพิ่ง
พี่ว่า
เฮ้ย
พี่ว่า
มาแล้ววอวอ
มันจะมันจะมาแล้ว เดี๋ยว
ยังก็ต้องการแล้วทำไมคนมัน
ไม่มันวิ่งวนโอ้ยมามาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งวนออกซ้ายออกซ้าย
ว้ายไอ้เหี้ย เหี้ย ย่า
โอ้จบ
วิ่ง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 
โอ้โห โอ้ ไปไป ไป ไม่มีเวลาให้คิดเลยทั้งนั้น ตรงตรงตรง
โอ้แล้ว
หาป้าย exit ไว้
อันนี้มันเริ่มอันที่สองแล้วมันเริ่มอันแรกวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อันแรกแน่เลย
เตรียมล็อกเลยพี่พี่
โอ้ หาเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วการ์ด
หาเลยอ่ะล็อกอะไรไม่มีใครล็อก หมดแล้วล่ะหมดกันแล้วล่ะ ไปล็อกเลิกอะไร อ่า
ไม่เจอ ไม่อยากไปไหนวะ เดี๋ยวผมดูมันมีแกมมาไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ
ไม่มีเกมนี้ปรับแกมมาไม่ได้
แซดเลย
ในไลน์ลื่นดีใช่ไหมทุกคน ไม่เจออีกแล้ววะอามเจอวะ
โอ้ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไปไปเลยไปเลยไปเลยอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เจอแล้วพี่มามาประตูเลย
เอายังพร้อมยังไป
ไปเลยพี่
คิดถึงพี่เซน
คิดถึงพี่เซน
ไม่ค่อยลื่น
ไอเวฟอ่ะอุ้ย
ตรงตรงตรง
อ่านไปอ่านเวฟติดเลยไม่ค่อยลื่นเหรอจริงปะ ก็ว่าอยู่มันเหมือนแหลกๆหรือเปล่า อุ้ยอามันมาติดชนหลังพี่เลยว่ะ
หนูมีอยู่กับพี่เซน
อา
ขอโชค
แล้ว
ชนหลังพี่เลยว่ะ
ดีพี่โชคดี
ชนหลังพี่เลยว่ะ
นั่นแหละความรู้สึกผม
โอ้ย เฮ้ยอาพี่พี่ไม่รอดแน่เลยพี่ไม่รอดแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อา
ทันพี่ทันทันทัน
อา อา
ทันพี่ทันทัน พอมันจะเสียวเสียวหลัง
เอ้ ยเลอใส่หัวกู
พี่เทนพี่วิ่งอยู่ไหมเนี่ย
วิ่งอยู่ไปไป
พี่วิ่งอยู่ไหมเนี่ยพี่
วิ่งอยู่
ทำไมพี่เซนเงียบอ่ะ
เรียบตรงไหนแล้ว ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
โอ้ยโอเคยังอยู่ยังอยู่ได้ยินพี่ได้ยิน
อุ้ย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 
โอ้โอ้ยติด
อัพเตรียมเข้าไปแล้วปิดประตูนะโอ้
จำจำจำพี่เข้ามาโอ้ยจะไปแล้วพี่
ย ไม่ทันโดนแล้ว
ติดติด
ไหนแล้วเหรอ
ปิดเลยปิดเลยโอ้ย โอ้ ว้า
คีย์การ์ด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 
ไม่ทันอ่ะ
คีย์การ์ดคีย์การ์ดตัวไหนสีอันนี้สีอะไรพี่สีฟ้าปะ
สีฟ้าสีฟ้า เจอ
มึงเอาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย
ลงไปดูแถวแถวทางออกอะบางทีมันไปวางไว้ตรงทางออกก็มี ดูทีละเลนอะทีละเลนไปเลย
เดี๋ยวพี่ผมไล่ทีละเลนเลย
ไม่น่ามีอะถ้ามันต้องมีมันจะอยู่บนชั้น
ผมไล่เลนขวาอยู่ตอนนี้ นี่น่าจะเหลือเลนกลางกับเลนซ้าย
มันนานอยู่มันนานอยู่มันเข้ามาไม่เร็ว
แค่คุณสะดุดเท่านั้น ห้าร้อยห้าสิบห้า
เจอแค่สะดุดโดนเลยแท็กตี้มาไหม เล่นด้วยกันเยอะๆถึงจะจะแบบอุ่นใจเกมเนี้ย
โอ้ ไหนวะ ห้องมันใหญ่มาก
เออห้องนี้ใหญ่จริง
มันใหญ่กว่าห้องแรกเยอะเลยพี่ เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่เลย
เราเคยผ่านอย่างพี่ด่านเนี่ย
เคยแล้ว
ไม่ได้ซื้องับงบหมดรอสิ้นเดือนก่อน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอ๊ยเจอไป โอ้โหแล้วมันซ่อนโอ้โหซ่อนซะแบบ
ทันวะ มันพังประตูยังพี่พังยังเนี่ย
ยังยังยัง
ประตูอยู่ไหนเนี่ย
ประตูอยู่ไหนวะ ไม่ใช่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 
เฮ้ย
ขวาขวา ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่พี่
นึกว่า
ห้องนี้ห้องนี้ ซ้าย ดูไง
เฮ้ยประตูมันประตูมันกลับหลังกลับหลัง
ว่าได้ไม่ถูกแล้วพี่
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ไม่
มันจะถูกมาที่ไหนพี่
ไม่โอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษ โทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
อ้า อ้าเฮ้ย
เฮ้ยนั่นแหละเอ็กซิตรงตรงตรงถ้าเห็นป้ายอยู่คือตรงเห็นป้ายอยู่คือตรง
เฮ้ย พี่เจนหลอกผมพี่
ถ้าไม่เห็นป้ายคือเลี้ยวไปไปเห็นป้ายอยู่เห็นป้ายอยู่ตรงตรงเดียวตรงเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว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 พี่ เสียงเสียงไปใกล้ผมมากเลยตอนเนี้ยอ้า
อย่าชนอย่าชน
เฮ้ย
เดี๋ยวห้องต่อไปผ่านแล้ว
พี่
ข้างหน้านี่คือผ่านแล้ว
ผมต้องกดปิดประตูป่ะผมผมต้องกดปิดประตูป่ะ
ไม่ไม่ต้องกดมั้งไม่แน่ใจว่ะ
ครับอ่ะโอเค
ตรงเดียวตรงตรงเดียวตรงเดียว
ว้ายไอ้เหี้ย เสียงใกล้ๆเลยพี่
ตรงเดียวเลย
พี่
ตรงเดียวเลย
พี่มันใกล้ผมมาก
ไปอย่างเดียวตรงเดียวตอนนี้
มันใกล้ผมมาก
มัน ตรงอย่างเดียวตอนเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
แม่ตัวเร็วขวา
อุ้ย
เฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห
ใช่ เฮ้ย อี
เอ้ยได้ทางออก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 กด
อี
F F F
กด F กด E กด F โอ้
อืม
หอยด่านนี้พี่
อืม มาละ
ที่ไงด่านนี้ไงที่มันตัดจบตอนนั้นผมจำได้แล้ว
ใช่ ใช่แล้วเราก็ไม่เคยเล่นกัน อันนี้แหละ ของใหม่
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 เฮ้ยกด C มันคืออะไรอ่ะ หมดสมจริงเหรอ
เฮ้ยซีคืออะไรไม่รู้ว่ะ ไม่มีเสียงบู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 ปะ
ผมมันคือหมดสมจริงพี่
ได้ยินเสียงบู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 ปะ เนี่ย
ไม่ได้ยินนะ
อุ้ย
เอาพี่ไปไหนอะ
อาม
พี่ไปไหนอะ
อามลงมาดิ
คืออะไรอะ